สวัสดีค่ะ พบกับข่าวบริการประจำวันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับดิฉัน อุรชาตั้นจาดค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าว สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี โดยสำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ จัดประชุมสัมมนาวิชาการของการประกาศใช้พระราชบัญญัติ ข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยได้รับเกียรติจากนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิด และกล่าวปาฐกถาพิเศษในวันศุกร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ตึกสันติไมตรีหลังนอก ทำเนียบรัฐบาล สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สาม หก หก ค่ะ มาต่อกันที่ข่าว คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล จัดโครงการค่ายวิทยาศาสตร์เยาวชน เอส ซี จี สายแคมป์ รุ่นที่ ยี่สิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล คุณสมบัติ ผู้สมัครนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ สอง ทั่วประเทศ ส่งเรียงความภาษาไทยด้วยลายมือ ไม่เกินหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ หรือคลิปวิดีโอไม่เกินหนึ่งนาที ในหัวข้อ ดินดีเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อี เอ็น ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช เอส ซี จี สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ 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 ต่อ สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวตลาดแรงงานค่ะ สำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุ รับสมัครผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่น แก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก และผู้อยู่ในภาวะยากลำบากที่ประพฤติตนดีเด่น เพื่อคัดเลือกเข้ารับรางวัลประชาบดี และเข็มเชิดชูเกียรติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดาวน์โหลดรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท โอ พี พี วี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ หก แปด เก้า เก้า ศูนย์ ค่ะ มาปิดท้ายกันที่ข่าว คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกเข้าบรรจุเป็นพนักงานมหาวิทยาลัย ตำแหน่งอาจารย์จำนวน เก้า อัตรา ผู้สนใจสมัครได้ ณ หน่วยบริหารงานบุคคล อาคารบริหาร คณะสื่อสารมวลชน ตั้งแต่บัดนี้ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ดูรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แมสคอม ดอท ซี เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้าสามเก้าสี่ สองเจ็ดศูนย์หก ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ในวันและเวลาราชการค่ะ หมดเวลาของข่าวบริการประจำวันนี้แล้วค่ะ พบกับข่าวบริการที่น่าสนใจในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ